ข้าวนี่เดี๋ยวถ้าเกิดว่าไม่พอเดี๋ยวมาอีกรอบนึงก็ได้นะครับ
เท่าไหร่ เท่าไหร่
ครับ
รอพอได้ไหม
ถ้าเกิดว่าใครอ่ะที่ได้ครั้งแรกนะครับ ครั้งแรกนะครับ
เขาสั่งเข้าค่ะ เขาสั่งเข้า
ตาลวนชู้หอยากองเขาเจ้าตาเป็นมงเจ้า ใครที่ยังไม่ได้ครับผม ใครที่ยังไม่ได้เลย ได้หมดแล้วเนาะ นะครับ ถ้างั้นก็เรียนมาเอาเงินอีกรอบนึงเนาะ คราวนี้เดี๋ยวผมจะแจก100ก่อนเนาะนะครับ อันนั้นหลับเราเว้ย ข้าวนี่ยังครับผม ถ้าเกิดว่าใครที่ยังไม่พอก็เอาอีกก็ได้นะครับ ครับ เดี๋ยวได้ไปแทนครับ ดีต่อไป โอเคครับถ้างั้นก็เรียงมาอีกหนึ่งรอบเนาะนะครับ มาเอาอีกไหม เดี๋ยวมาอีกเนาะเดี๋ยวมาอีกเนาะนะครับ ใครที่อยากจะเอาข้าวก็มาเอาอีกได้นะครับ ครับผม
ไหมอ่ะ บอกแล้ว
ครับเดี๋ยวพี่มาช่วยผม แจกนะครับ เดี๋ยวรบกวนด้วยนะครับเดี๋ยวใครแจกเอ่ยนะครับ จริงๆต้องขอโทษด้วยเนาะเพราะว่าผมมาช้านะครับผมมาช้าตอนแรกมันมีคนเยอะกว่านี้พอดีว่า ตอนแรกมันนะเนี่ยครับตอนแรกมัน ธนาคารมันปิดประมาณ5 โมงเนาะธนาคารมันปิดประมาณ5 โมงแล้วทีเนี้ย ผมมาถึงประมาณ5 โมงแล้วทีเนี้ยแบบ มันหาเงินแลกไม่ได้นะครับผมก็ต้องวิ่งไปวิ่งมานะครับ ต้องเสียเวลา นะครับ ถ้าเกิดว่าใครที่ข้าวยังไม่พอนะครับสามารถเอารอบ2ได้เลยนะครับ สามารถเอารอบ2ได้เลยนะครับ ใครที่ยังไม่ได้เงินนะครับเข้ามาได้เลยนะครับ ข้าวมีประมาณ400กล่องอะฮะ400กล่อง ตอนนี้เหลือเยอะเลยครับ
น้องมาเนี่ยมันยังไม่5 โมงค่ะ
มีใครที่ยังไม่ได้อีกไหมครับ
ได้มารอบแรก
รอบแรกเลยครับถ้าอย่างนั้นก็เอามาอีก200ครับผมเดี๋ยวให้อีก200ครับผม
เข้าห้องน้ำอยู่
ครับเดี๋ยวให้คนละอีก200ครับ อ่ะ มาเอาลูกมาเอาลูก
ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวให้อีกหนึ่งรอบเนาะนะครับเดี๋ยวให้มารับเงินอีกหนึ่งรอบนะครับพอดีว่าคนมันไม่ค่อยเยอะนะครับ
ยังไม่ได้จ่ายค่าห้อง1 เดือนค่ะขอได้
อ๋อครับผมเดี๋ยว ถ้างั้นเดี๋ยวแป๊บนึงก่อนเนาะเดี๋ยวผมจะแจกเงินอีกหนึ่งรอบนะครับ เท่ากับคนละ400แล้วเนาะนะครับเท่ากับคนละ400นะครับเดี๋ยวมาเอาที่ลุงเขาเลยนะครับ เดี๋ยวอีกคนละ100นะครับก็เท่ากับคนละ400เนาะ
คนนี้รอบแรกนะ
นะครับใครที่อยู่แถวนี้นะครับ ก็มาได้นะครับเนาะเพราะว่า ตอนนี้คน